ดี เห็นหน้าไหม มานั่งอะไรตรงนี้คะ ฮะ มานั่งหยังอยู่นี่ โอ้ย อันนี้แม่คือเป็นตาแซ่บแท้ว่า ป๊าดทิโธ่ โอ้ย เด็กน้อยสิอยากกินนำบ่เนาะ <laughs> เฮ็ดอีหยังน่ะ <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าฟ้าว อันน่ะ มันคืออ้าปากไว้ <laughs> อันนี้ก็เอาเก้าอี้เข้ามาใกล้ๆ ทำไมคะ ฮะ เอ้า อีแม่ก็ว่าสิซิมผู้เดียวแซ่บๆ นี่นะ เด็กน้อยมานั่งหยังน้ออยู่นี่น้อ <laughs> ดูหน้าตา ดูหน้าตา โอ้ย ละมันหัวเราะกิน อ้าปากขึ้น โอ้ย ตายแล้วกู นั่งดีๆ นั่งดีๆ ได้แม่ให้กิน อย่าฟ้าวจับ จะเอามือตักให้ โอ้ เอาอันช้อนตักให้ค่ะ เออ โอ้ ตาย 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 ลูกกู เออ โอ้ย ตาย ยำ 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 เปเปอร์ เปเปอร์ กินไหมลูก กินไหมครับ อ่ะ พี่เปอร์ ยื่นมือมา เออ แบมือมาลูก แบมือ แบมือมา เออ เออ จั่งซี้ล่ะ มากินนำกัน